ครับสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งาน เครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากสำหรับการนำเสนองานนะครับ ผมกำลัง พูดถึงเรื่องราวของ iPad ครับนี่คือ iPad 1 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือ iPad 1 นะครับยังไม่เป็น iPad 2 ที่กำลังนิยมกัน iPad 1 วันนี้ผมจะแนะนำเครื่องมือสำหรับการทำงาน ของวิทยากรที่ใช้ประกอบการนำเสนอนะครับ ท่านมีทางเลือกมากมายเวลาจะนำเสนองานผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ดีไหมครับทุกครั้งที่จะขึ้นเวทีนำเสนอท่านอาจจะเปิดด้วยสเลด ครับเป็นเหมือนบอกว่างานจะเริ่มมีอะไรบ้างครับ นี่คือตัวอย่างสเลด เป็น อุปกรณ์ประกอบการ บอกว่าจะถึงฉากไหนครับในการถ่ายหนังถ่ายละครพอเริ่มต้นอย่างนี้อย่างเช่นผมใช้ภาพนี้นะครับในงาน Photo Party ครั้งที่ 4 ที่จังหวัดขอนแก่นในช่วงเวลาที่พี่อ๋อแอคชั่น ช่างภาพมืออาชีพจะขึ้นบรรยายที่แรดผับ ครับ ผมเปิดแอปนี้ขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยแอปที่2ครับแอปแรกบอกว่าจะมีงานอะไร แอปที่2ผมเลือกครับเลือกที่จะใช้เรื่องของเวลา ก็มีทางเลือกหลากหลายนะในเรื่องเวลาแต่ผมเลือกที่จะใช้ตัวนี้ครับเวลานำเสนองาน ตัวนี้เป็น แอปที่ แบบเรียลไทม์ครับพูดถึงเวลาณเวลานั้นๆเลยนะฮะเป็นเวลาที่ซิงก์กัน เป็นการออกมา จัดการเวลานะครับเรียกว่าเป็นการจัดการเวลานะ 17:41 กำลังจะเปลี่ยนแล้วครับกำลังจะเปลี่ยนเป็น42ครับกำลังจะเปลี่ยนเวลาแล้วครับนะครับทีมงานก็ออกมา น่าสนใจสำหรับท่านที่นำเสนองานนะครับท่านที่ทำงานนำเสนอตัวนี้น่าสนใจมาก คำถามต่อมาคือเมื่อผมต้องการจะเขียน เวลาจะเขียนบน iPad เพื่ออธิบายข้อความต่างๆบรรยายไปเขียนไปผมทำอย่างไรผมเลือกที่จะใช้ตัวนี้ครับ เลือกมาอยู่2ตัวนะครับ New Notes ตัว New Note เนี่ยจะช่วยให้การบรรยาย เมื่อจำเป็นต้องเขียนนั้นทำได้ง่ายขึ้น เพราะ New Note จะขยายย่อกระดาษได้ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจะเขียนแล้วก็ไปเอาปากกามาแล้วก็เขียนตรงนี้นะครับ ตัวปากกาเองก็สามารถเลือกไซส์ได้ครับให้ใหญ่ขึ้นเช่นขนาด 10ครับอธิบายความว่ามีความสัมพันธ์กันจากจุดนี้ไปจุดนี้ระหว่างอธิบายเส้นความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนสีได้แล้วก็สามารถที่จะเลือกไซส์ของสีที่เชื่อมโยงกันได้ ระหว่างบรรยายไปหากมีภาพที่จะต้องใช้ประกอบการอธิบายยกตัวอย่างเช่นผมกำลังอธิบายว่า iMac นี่ครับนี่คือเครื่องคอมพิวเตอร์ iMac เราจะบอกว่าเป็นเครื่องอุปกรณ์ตรงนี้เห็นไหมครับเราเชื่อมโยงได้ครับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ในส่วนอย่างลบก็มีบรรยายไปสามารถที่จะลบได้ด้วยลบภาพได้ด้วยนะครับลบทับลงไปที่ภาพได้ด้วยเลยครับ ใช้แบบนี้ครับเวลาวิทยากรใช้บรรยาย ทำไมถึงเลือกตัว New Note ตรงนี้เพราะแอปนี้สามารถที่จะซูมได้ฮะใช้นิ้ว2นิ้วนะฮะใช้นิ้ว2นิ้วจับซูมภาพได้ยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะพูดมุมนี้ผมก็ซูมขึ้นมาซูมขึ้นมาเสร็จก็นำปากกามาเขียนได้อีก ครับแอปนี้น่าสนใจสำหรับการนำเสนอนะครับ เรื่องต่อมาคือถ้ามี PDF ไฟล์ ถ้ามี PDF ไฟล์ต้องการจะเปิดผมเลือกที่จะใช้แอปที่ชื่อว่า UPad PDF ไฟล์ เป็นไฟล์ประเภทที่เปิดด้วย Acrobat ไฟล์ครับเป็น Acrobat ที่เราสร้างขึ้น เราเปิดแบบนี้ครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา เลือกอยู่ในโหมด Read Only ก่อนเพื่อให้เราเลื่อนดูจอได้นะครับ อาจจะไฟล์ใหญ่ขออภัยท่านด้วยนะฮะเครื่อง Memory อาจจะลดลงทำให้เปิดไฟล์แล้วมีการแฮงออกมาด้วย ทำแบบนี้ครับในตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะซูมได้2นิ้ว ที่พิเศษของ UPad คือระหว่างบรรยายไปท่านสามารถที่จะเขียนทับลงไปที่ ตัว PDF ไฟล์ PDF ไฟล์ ในนี้คือชื่อ UPad นี่ครับในการบรรยายทำแบบนี้ได้เปลี่ยนสีก็ได้นะครับท่านสามารถเปลี่ยนสีปากกาท่านได้ด้วย เช่นผมอยากจะบอกสีอีกสีหนึ่งทำแบบนี้เลย เป็นประโยชน์ยิ่งครับ กับการนำเสนอ ปิดท้ายการนำเสนอผมใช้แอปที่ชื่อว่า ABC Note ครับ ABC Note ใช้ทำอะไร ABC Note ผมใช้ในการนำเสนอข้อมูลยกตัวอย่างเช่นผมจะบอกสมาชิกว่า จะติดต่อผมได้ที่ไหนอย่างไร นี่ครับผมจะให้ทุกคนส่งการบ้านผมยกตัวอย่างเช่นให้ส่งแผนที่จำนวนเท่านี้เท่านี้ แล้วก็จะติดต่อผมทาง Electronic Mail ประชาสรร gmail.com ผมก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา Facebook ก็ติดต่อผมได้ที่นี่ครับ Prachasan Saenpakdee search จากคำนี้ได้เลยหรือท่านที่จะส่งแฟกหาผมก็ ด้วยพลังของความเป็น iPad ทำสิ่งนี้ได้ครับทำสิ่งที่ผมกำลังทำให้ท่านดูลากไปลากมา ประชากราฟี่มัลติพาย .com ก็เข้าไปชมภาพสวยนะครับ นี่คือการพูดคุยกันในแบบที่ มีความเป็นธรรมชาติมากท่านสามารถที่จะแสดง สิ่งที่อยู่บนจอ iPad ขึ้นไปบน จอ Projector ได้ทันทีเหมือนที่ผมกำลังเสนอผ่านจอที่เป็น wide screen ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับน่าสนใจสำหรับเครื่อง iPad หากท่านที่กำลังตัดสินใจ ระหว่างพักเบรกช่วงที่เราต้องการพักจอเราก็สามารถที่จะ ให้เป็นแบบแบนเนอร์ครับ จอวิ่งแบบนี้ได้ด้วยครับ นะครับมีตัวหนังสือวิ่ง ก็ใช้แอปอีกแอปหนึ่งเป็น e-banner ช่วงที่ผมล่ำลาที่ประชุมเวลาบรรยายผมจะเลือกที่จะเอาตัวนี้ขึ้นมาครับ แอปที่ชื่อว่า คอกอะไรเนี่ยนะครับจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะแจ้งให้อีกครั้งนึง นี่คือตัวอย่างของกระดาน ที่เป็นเหมือนกระดานติดออฟฟิศเราทั่วไปนะฮะท่านดูว่าผมกำลังจะทำอะไรนะครับเราสามารถซูมกระดานนี้ได้ เราสามารถซูมกระดานนี้ได้แล้วเราเลือกภาพที่เราอยากจะพูดเช่น ผมเลือก double click ไปที่ The secret of getting ahead is getting started ผมอยากชมภาพเต็มจอผมใช้วิธีคลิกแล้วก็ double click ครับ double click ไปที่ภาพนี้ภาพจะขยายเต็มจอลากอีกครั้งหนึ่งจะเล็กลง นะครับนี่คือจอที่เล็กลงเราสามารถซูมทำสิ่งนี้ได้ ผมเชื่อมั่นว่าการนำเสนอชุดนี้ ที่พูดถึงการทำงานของ iPad ในสไตล์นี้ น่าจะทำให้เพื่อนๆที่ตัดสินใจว่าจะใช้ iPad เพื่อการนำเสนอ ตัดสินใจได้ ตัว Penultimate ครับ Penultimate ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง ที่ช่วยการนำเสนอได้อย่างดีเลยครับ ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับที่ฟังแล้วก็ติดตามผลงานของผมอยากจะบอกท่านว่า ขอให้ สนุกครับ กับการ เรียนรู้ ครับเห็นไหมครับเอาขึ้นมาเขียนได้ตลอดเวลา รักทุกคน ลงชื่อ ดร.โน ครับก็ฝากแนวคิดไว้เรียนรู้นะครับ iPad ให้ท่านมากกว่าที่ท่านคิดว่า iPad เอามาเล่นเกมเดี๋ยวงวดต่อไปผมจะสาธิตการเล่นเกมบน iPad ให้ท่านฟังเอาไว้รีแลกซ์เอาไว้ความสุขในการทำงานในการเรียนรู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวิดีทัศน์ชุดนี้อย่าลืมนะครับการเรียนรู้มีได้ตลอดชีวิตขอเพียงท่านไม่หยุดคิดและหยุดพัฒนาเท่านั้นครับท่านจะประสบความสำเร็จสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ